ค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดก็มีการจัดกิจกรรมคือกันค่ะ เพื่อที่จะส่งเสริมเรื่องของการประชาสัมพันธ์นั่นเองนะคะ โดยทางจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เพิ่นได้จับมือกับแรงงานจังหวัดนะคะ ร่วมกันพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครแรงงานด้านการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง และก็ครบถ้วนนั่นเองค่ะ บรรยากาศที่เห็นนี่ก็คืออยู่ที่โรงแรมเอ็มแกรนด์ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด นางสาววิภาดา รัตนโรจนานะคะ ประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนางสาวจุฑารัตน์ สบู่ม่วง แรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมบันทึกข้อตกลงความร่วมมือพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครแรงงานด้านประชาสัมพันธ์ ระหว่างสำนักงานแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด กับทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งก็มีผู้บริหารสังกัดกระทรวงแรงงาน หัวหน้าส่วนราชการ และก็อาสาสมัครแรงงานเข้าร่วมกิจกรรมในเทื่อนี้ โดยเป็นการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกันในการที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครแรงงาน ด้านการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องครบถ้วน เหมาะสมกับประชาชนควรรู้ เพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ โดยร่วมกันผลักดันในระดับนโยบายจนถึงระดับปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ตลอดจนสร้างกลไกการดำเนินงานของอาสาสมัครแรงงาน ให้เอื้อต่อการเฮ็ดงานในพื้นที่ที่เชื่อมโยงสอดรับกับแรงนโยบายนะคะ และกับแผนยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องให้เกิดการเฮ็ดงานแบบบูรณาการที่มีประสิทธิภาพ บรรลุตามผลเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้อย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นการอบรมนะคะ เพื่อที่จะสร้างอาสาสมัครด้านแรงงานมาเป็นเจ้าหน้าที่ในการที่จะประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร
ครับ
สอดรับกับนโยบายของยุทธศาสตร์ชาตินั่นเองค่ะ